วัสดีครับ วันนี้เรามาพบกัน นะครับกับกิจกรรมของทางซัมซุงนะครับ มีโจทย์อยู่ว่าครับลูกค้าที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปครับกำลังมองหาตัวช่วยเรื่องสุขภาพ เรื่องโรคความดันโรคประจำตัว แล้วก็เรื่องของการวัด เกี่ยวกับค่าหัวใจนะครับ ต้องไปโรงพยาบาลทุกๆ 4 เดือนเลย <laughs> ได้ยินจากลูกค้าครับว่ามีซัมซุงครับมีอุปกรณ์ช่วย เกี่ยวกับการวัดข้อมูลเรื่องของความดัน แล้วก็ค่าคลื่นหัวใจ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นไหนและรุ่นไหนที่สามารถใช้งานได้ด้วย ผมจะยกตัวอย่างครับ Galaxy Watch ที่เป็นตัว Wear OS ทั้งหมดครับ ตั้งแต่ Galaxy Watch 4 ขึ้นไป ลูกค้าสามารถใช้ฟังก์ชัน ECG แล้วก็เรื่องของความดันได้เลยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ให้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปรอชมกันครับ นะครับนี่ ตัวนาฬิกาเรานะครับ ง่ายๆครับ ลูกค้าตั้งค่ายังไงก็ได้ครับ แล้วเราตั้งให้เขาเรียกว่า ECG กดบันทึกครับ เขาจะขึ้นครับเนี่ยครับตรวจสอบนาฬิกาเราขยับสายครับ เว้นระยะจากข้อมือ2 นิ้วครับ ตรงนี้เขาจะมีบอกรายละเอียดครับเนี่ยครับ ว่าตรวจสอบข้อมือซ้ายนะครับวินิจฉัย ไม่ใช่การวินิจฉัยสภาพทางการแพทย์อย่างใดนะครับที่สมบูรณ์อย่าใช้แอปนี้เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง ครับเพียงแค่ลูกค้าทำงี้แล้วก็วางนิ้วชี้ไว้ แล้วรอ30 วิครับ ระหว่างที่เรารอครับไม่ควรพูดหรือกระทำสิ่งใดๆนะครับ ครับจังหวะไซนัส ECG นี้ไม่สามารถแสดงภาวะหัวใจ ได้คราวนี้ เราจะดูเพิ่มเติมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีครับเนี่ยครับเรากดที่แสดงบน นะครับเพิ่มก็จะมีการบันทึกไว้แต่ถ้าลูกค้าไม่นั่นก็กดแสดงบนโทรศัพท์ครับเราก็สิ่งที่เราต้องใช้ต่อไปคือเรื่องของโทรศัพท์ครับ เขาก็จะขึ้นค่ามาเห็นไหมครับว่าจังหวะอันนี้เหมือนกับนาฬิกาที่เราดูเมื่อกี้เลย นี่จังหวะเดียวกัน เราก็สามารถดูรายละเอียดครับของตัวคลื่นใจณวันเวลาอันนี้ครับ แล้วก็เราสามารถใช้ตัวนี้ครับลองให้แพทย์ดูหรือสามารถเอาไปตรวจที่โรงพยาบาลครับเพื่อความถูกต้องได้อีกครับขอบคุณมากครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเรื่องของการวัดความดันผ่านตัวนาฬิกา Galaxy Watch นะครับขั้นตอนที่ผมลงไว้ก็เป็นวิธีการลูกค้าสามารถหยุดภาพแล้วก็อ่านหรือทำความเข้าใจก่อนได้นะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับคือเรากดที่ตัววัดความดันแอปพลิเคชันจะบังคับให้ลูกค้าครับ กดไปที่ตัวเปิดแอป แล้วก็ เขาจะบังคับเด้งไปที่โทรศัพท์แล้วเราก็รอสักครู่นึงครับ โอเคจะมีการเปรียบเทียบของตัวนาฬิกาครับลูกค้าทำตามขั้นตอนเขาได้เลย ระหว่างทำตามขั้นตอนเขาก็จะบอกว่าให้ลูกค้าครับดันนาฬิกาให้แน่นระดับหนึ่งแล้วก็เว้นไว้สักวัน 1-2 นิ้วครับจากข้อมือ โอเคระหว่างนี้ก็รอประมาณ10วิครับนาฬิกาก็จะทำการ วัด ตัวอัตราชีพจร ของเรื่องของความดัน ที่เป็นค่าที่เราใส่คู่กับตัวเครื่องวัดความดันนะครับ แล้วก็รอ0ถึง100ระหว่างนี้เราอาจจะมี ขออนุญาตตัดคลิปไปเพื่อให้เข้าใจง่ายเนอะ โอเค ตัดมาแล้ว ขั้นตอนก็จะอยู่ในการใส่ค่าครับเราก็จะใส่ค่ามาตรฐานครับอันนี้เป็นค่ามาตรฐานนะครับเพราะในกรณีผมไม่ได้มีเครื่องวัดความดันพกมาเนอะ โอเค ทำงี้จนครบ3ครั้งครับ เขาก็จะบอกให้เราใส่อีกเราก็จะใส่ไปครับแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปหลังจากตอนที่ เขาเสร็จเลย จะได้เข้าเห็นกันพอเสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นอย่างนี้ เรากดตกลง เราเปรียบเทียบนาฬิกาเสร็จสิ้นหรือการ calibrate ครับต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็มาที่นาฬิกาครับ กดตกลงเลยเขาก็ถามว่าเราวัดเลยไหมระหว่างนี้เราสามารถกดคำว่าวัดได้เลย โอเคเขาก็จะบอกขั้นตอนครับรัดนาฬิกาให้แน่นเว้น 1-2 นิ้วครับกดตกลงเดี๋ยวดูเนาะ โอเค จ้ะแล้วก็รอการวัดครับประมาณ0 ถึง 100% ครับไม่นานครับไม่นานแต่ระหว่างนี้ก็อย่าเพิ่งพูดหรือการขยับร่างกาย พยายามขยับให้น้อยที่สุดครับแล้วก็พยายามอย่าพูดครับ นี่ครับระหว่างนี้ก็กำลังวัดอยู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ โอเคครับแป๊บเดียวเห็นไหมมันก็จะขึ้นมา120 80เราเต้นใจ93เราก็สามารถ ใช้ตรงนี้ครับในการวินิจฉัยเบื้องต้นก่อน แต่ถ้าลูกค้าวัดแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องวัดแล้วก็รออีกเดือนเลย ก็สะดวกสบายมากขึ้นครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างถือมีความแม่นยำสูงถ้าสนใจยังไงก็ลองสอบถามที่หน้าร้านได้เลยครับ